การเต้นด้วยมีการเต้น
เห็นไหม
ไปไป
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ยังไงพี่นรินทร์ไปแล้ว
เอาบอลไหมบอลไหม ตรงไหนตรงไหนครับตรงไหนครับ
ไปเลยมา
อ้าวอีแลน อีแลนเข้าไปไหมบอกว่าเป็นเสือแล้วนะ เอาไว้ครับเอาไว้ครับ
ไปไป
เห็นไหมเห็นไหม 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 เห็นไหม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 เอาใจเอาใจ
ออลินออลินฝากนมแม่ก่อนไปวิ่งไปวิ่ง
เอาใจไปแล้ว เอายังไปปีนแล้วปีนเอง
ไปไหมไปไหม อ่ะขึ้นมา อ่ะ
อีกแล้วไล่เลยอีกแล้วไล่เลย เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วดันแล้ว
ว้า ว ว้าวผลักไปผลักไป เนี่ย
ยังไงสนุกไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่เขาดันเฉยๆลูกนลินรอแม่ด้วยค่ะ ให้น้องชินตรงนี้ก่อนลูกแป๊บนึงนะ
ให้น้องดันดันดันลูกบอลช่วยน้องเร็ว
ออลินออลินไปดันอันนู้นออลินไปดันอันนู้น
มันมีทั้งสองอันไม่ใช่เหรอ
ออลินมันเก่งจริงว่ะ
เอออลินไม่กลัวเลย นลินยังสู้อลินไม่ได้เลย
<laughs> นารินนารินอย่าดันหาน้องนะ
อีกแล้วดันแล้วอีกแล้วเร็ว ดันดันดันอีกดันอีก
ตุ้มเก่งมากตุ้มเก่งมากตุ้มเก่งมาก ตุ้มเก่งมาก มันหนักนะเธอ พับลูกแบนเลยนะ
อลินเอาไหมไปเล่นตรงนู้นไหม
ไปพอแล้วบ๊ายบาย
แล้วเดินตามกิ่ง หนูต้องเดินตามขอบนะไม่งั้นจะตกไปจระเข้ทับ